สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมังกร ประจำปี 2566 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตาโดยรวมกัน คนที่เกิดราศีมังกรนี่ต้องมองว่ายังเป็นปีนะคะ ที่ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความเป็นผู้นำนะ หรือไพ่แกร่งๆนะคะ เข้ามานะ เคลื่อนไหวในช่วงปี 2566 เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการขยายธุรกิจ หรือการนะคะพยายามที่จะหาช่องทางใหม่ๆนะกับเรื่องของการลงทุนนะคะ ก็จะเข้ามาด้วย แล้วการทำงานหรือการติดต่อธุรกิจต่างๆนะอาจจะไม่ใช่การติดต่อธุรกิจกับคนในประเทศอย่างเดียวละ อาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับคนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการทำธุรกิจหรือมีความคิดนะคะที่จะทำโครงการนะคะในเรื่องของการลงทุนนะคะใหญ่ๆในช่วงปี 2566 นี้ด้วยนะคะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นปีที่มีความกระตือรือร้นนะคะ เป็นปีที่มีความทะเยอทะยานในเรื่องของการสร้างงานหรือสร้างรายได้สำหรับคนที่เกิดราศีมังกรนะ แต่ว่านะคะยังเป็นปีที่มีอิทธิพลของไพ่อุปสรรค ไพ่ของความเหน็ดเหนื่อยนะคะ หรือไพ่ปัญหานะคะที่ยังเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีมังกรยังไม่ใช่ปีที่สบาย ยังเป็นปีที่ยังต้องแก้ไขปัญหานะ หรือต้องพยายามนะคะทำให้เรื่องของการทำงานหรือทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ถ้ามองในตำแหน่งของหัวหน้านี่ตำแหน่งของหัวหน้าไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่คุณพ่อ หรือตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยร้านค้า ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะในช่วงปีหน้า แล้วก็อาจจะมีนะคะในเรื่องของข่าวดีต่างๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยกย้ายเรื่องของการปรับปรุงการขยายต่างๆที่เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะตำแหน่งของคู่ครองคนรักเนี่ยหรือญาติพี่น้องหรือกับเพื่อนหรือผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจรวมถึงนะคะ ลูกหลานบริวารลูกน้องตำแหน่งพวกนี้ต้องระวังในช่วงปี 2566 จะเป็นตำแหน่งที่เข้ามาสร้างปัญหาหรือเข้ามาทำให้เกิดความว้าวุ่นใจนะ แล้วก็ทำให้เกิดนะคะปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างหนักสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะคะต้องมองว่าเรื่องของการงานเนี่ยมีอิทธิพลของไพ่8ไม้นะคะขึ้นมาไพ่งานยังขึ้นในช่วงปี 2566 นะคะเรื่องของการขยับขยายธุรกิจการงานต่างๆก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะแต่อย่ารีบร้อนในเรื่องของการขยายงานต้องค่อยเป็นค่อยไปและก็ต้องระมัดระวังปัญหานะคะกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าด้วยนะคะจะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆยังเกิดโอกาสอยู่นะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะคนที่เกิดราศีมังกรนี่ต้องมองว่าปี 2566 เนี่ยนะคะ เป็นปีที่ยังมีเรื่องค่าใช้จ่ายนะที่ยังต้องจัดการอยู่นะ คือบางคนมีหนี้สินมาจากปีที่แล้วนะคะ ก็ต้องมาใช้จ่ายหนี้สินในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ หรือจัดการให้หนี้สินมันทุเลาลงนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะต่างๆนะคะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของญาติพี่น้อง คู่ครองคนรักนะคะ ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือแม้แต่เพื่อนสนิทนะตำแหน่งส่วนนี้เป็นตำแหน่งที่เสียหายนะคะ ซึ่งหน้าที่จะเข้ามานะคะทำให้คนที่เกิดราศีมังกรนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายให้มากที่สุดในช่วงปี 2566 ด้วยนะคะ แต่ว่าอิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยต้องมองว่าเป็นปีนะที่จะหารายได้นะคะที่เพิ่มมากขึ้นจากปีที่ผ่านมานะ หรือการเงินจะหวือหวามากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรด้วยนะ คือรายได้จะหาง่ายนะ หรือหาคล่องมากขึ้นน่ะ แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่มาจ่ออยู่หน้าประตูแล้ว ฉะนั้นคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะคะ ถือว่าเราต้องวางแผนการเงินให้ดีนะ จะทำให้เรื่องของรายได้การเงินเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่ ใจอ่อน ถูกหลอกง่าย ถูกโกงง่ายในช่วงปีหน้าด้วยเสีย ในเรื่องของการเงินที่ไม่น่าจะเสียแบบง่ายๆ เสียแบบไม่ทันรู้ตัวนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบเปลี่ยนเงินสดนะคะ ให้เป็นเรื่องของการลงทุนที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้น หรือแม้แต่เปลี่ยนเงินสดให้เป็นอสังหาริมทรัพย์ เพื่อที่จะนำให้เรื่องของทรัพย์สินส่วนนั้นน่ะนะมาสร้างมูลค่าหรือมาสร้างการเงินให้กับตัวเองในอนาคตด้วยนะ ฉะนั้นอาจจะเป็นปีที่รายได้การเงินอย่ามองแต่มุมที่ต้องใช้จ่ายอย่างเดียว ต้องมองมุมที่ต้องหาเพิ่มด้วย เพราะมีอิทธิพลของไพ่การเงินที่สามารถหารายได้ได้เยอะนะ แล้วก็ต้องรู้จักจัดเก็บนะคะ แล้วก็บริหารการลงทุนนะคะ ให้เกิดความหลากหลายการเงินก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การซื้อรถใหม่นะ หรือว่าเรื่องของการขายทรัพย์สินขายที่ขายทางนะคะนำในเรื่องของการเงินมาหมุนเวียน หรือมาลงทุนด้วย คนไหนที่มีความคิดที่จะขายที่ถามว่าจะขายได้ไหมน่าจะเป็นปีที่ขายได้นะคะ ส่วนคนไหนนะที่มีความคิดที่จะซื้อนะคะ ถามว่าซื้อแล้วเกิดประโยชน์ไหมน่าจะเป็นการซื้อที่เกิดประโยชน์นะคะ แล้วจะทำให้เรื่องของมูลค่าเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสในเรื่องของการสร้างการเงินน่ะหรือทำให้เกิดความมั่นคงนะคะ ในอนาคตด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ต้องมองว่าปี 2566 เนี่ยมีอิทธิพลของไพ่เสียหายค่อนข้างมากเหมือนกันนะ อาจจะต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของมือที่3นะคะ หรือว่าปัญหารักแทรกซ้อนนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีนี้นะ อาจจะต้องปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็พยายามพูดคุยกันให้มากๆหน่อยนะคะ สุขภาพร่างกายนะก็ไม่ค่อยดีนะ อิทธิพลของไพ่อาการเจ็บป่วยนะเข้ามานะคะ อาจจะมีอุบัติเหตุ มีเรื่องของการผ่าตัดหรือการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาท รวมถึงนะคะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรวงอกช่องท้อง ถุงน้ำดี ท่อน้ำดีด้วยการทำงานของไต แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการปวดกระดูกไขสันหลังนะคะ ฉันยังต้องดูแลนะคะในเรื่องของสุขภาพของตัวเองให้มากๆหน่อย ก็ถือว่าจะเป็นปีที่มีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอลงนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรเองอาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญ ไปสะเดาะเคราะห์นะคะ หรือไปเสริมดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเลือด ผ้าห่อศพ โลงศพนะคะ แล้วก็หาเวลาไปตรวจสุขภาพด้วย คุณหมอจะได้ให้คำแนะนำที่ถูกต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะ โดยเฉพาะนะอยากจะเตือน ราศีมังกรวันอาทิตย์นะคะ เป็นปีที่ต้องระวังเรื่องของการเงินให้มากที่สุด ถ้าไม่วางแผนให้ดีจะหมดเนื้อหมดตัวได้ง่ายเลยนะคะ ฉะนั้นอย่าใจอ่อน อย่าหูเบานะ การเงินการทองนะยังต้องรัดเข็มขัดนะคะ แล้วก็มีสติให้มากที่สุดด้วยนะคะ สุขภาพก็ต้องดูแล และคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ วันพฤหัสบดีด้วยนะ อันนี้นะคะอยากจะเตือนเหมือนกัน เพราะยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาอยู่นะคะ ซึ่งนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจน ถ้ามีความคิดไอเดียนะคะ อยากจะทำอะไรนะคะ ในช่วงปี 2566 ต้องลงมือทำนะคะ แล้วเรื่องของสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เรื่องของการใช้จ่ายสิ่งฟุ่มเฟือยนะคะ หรือว่าในเรื่องของการไปเสพติดบางสิ่งบางอย่างนี่นะคะ แล้วทำให้เกิดการเงินที่รั่วไหลออกไปนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะ ไม่ควรนะคะที่จะ ออกความคิดเห็นทางสื่อออนไลน์อะไรนะคะ ไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ใคร แล้วก็สุขภาพร่างกายก็อยากให้ระวัง ส่วนคนที่เกิดราศีมังกรวันอื่นนะคะ ถือว่ายังเป็นวันที่ดีนะคะของปีหน้า โดยเฉพาะคนที่เกิดราศีมังกรวันจันทร์เนี่ยเป็นปีแห่งการเคลื่อนไหวเลยนะ ถ้ามีความคิดจะเดินทางจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ถ้ามีความคิดอยากจะซื้อรถคุณจะได้รถนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันอังคารนะคะ อาจจะเป็นปีที่เราอาจจะเหนื่อยกับเรื่องของงาน แต่ยังเป็นปีที่มีความสุขนะคะ แล้วก็เรื่องของการดูแลบ้านนะคะ หรือการดูแลคนในครอบครัวนะคะ ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ ฉะนั้นมองว่าไม่ใช่ปีที่หนักอะไรนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันพุธเนี่ยนะคะ ถือว่านะคะเป็นปีที่ส่งผลในด้านดีกับเรื่องของการเงิน แต่จะเป็นปีที่ไม่ค่อยอยู่ติดบ้านนะ จะต้องเดินทางไปทำธุรกิจตลอดเวลาทั้งปีเลยนะคะ และถ้าคนไหนที่ทำงานด้านการเงินหรือว่าด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ ถือว่าถูกโฉลกนะ คนที่เกิดราศีมังกรวันศุกร์นะคะ ในช่วงปี 2566 เป็นปีของการขยับขยายธุรกิจนะคะ แต่การขยายงานไม่ควรรีบร้อนหรืออย่าไปทับเส้นใครนะ ควรที่จะใจเย็นๆนะ ขยายไปเรื่อยๆนะ จะทำให้เรื่องของการทำงานเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น อย่าใจร้อน อย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะ อันนี้ให้ไปรอบคอบตรงส่วนนั้น แต่มองว่าถ้าวางแผนในเรื่องของการขยายงานดีๆนะคะ ก็ยังเป็นปีที่เกิดโอกาสนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันเสาร์นี้ถือว่าส่งผลดีนะคะ เป็นปีที่จะซื้อง่ายขายคล่องเลยนะ ธุรกิจด้านการเงินสินเชื่อนะคะ หรือแม้แต่ธุรกิจนะคะ ที่ไม่ได้เปิดเผยธุรกิจช่วงค่ำช่วงกลางคืน หรือการลงทุนอะไรก็เติบโตนะ เป็นปีที่จะหารายได้ได้มากนะคะ นี่ถือว่าเป็นปีที่ส่งผลดีนะ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของการแบบถูกหลอกถูกโกงหรือการถูกเอาเปรียบบ้าง แต่ถือว่ารายได้จะหวือหวานะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ และในช่วงปี 2566 นะคะ อาชีพนะที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็สามารถทำได้เนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรถหรือยานพาหนะนะ หรืออาชีพเก่านะคะ แล้วเรากลับมาทำใหม่นะ หรือว่าอาจจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งคนต่างถิ่นต่างชาติ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการ คนที่ทำงานด้านการเงินสินเชื่อ อันนี้ถือว่าเด่น หรือคนที่นะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจขายตรงนะคะ หรือว่าธุรกิจด้านการบริการช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะ การซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ อันนี้ถือว่ายังถูกโฉลกอยู่ แต่ในช่วงปีหน้างานนะคะ ที่อาจจะต้องแบบระวังนะ หรือเคลื่อนไหวยากนิดนึงก็คือธุรกิจด้านสื่อออนไลน์นะคะ อาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่คนที่เกิดราศีมังกรถนัดเท่าไหร่ แต่ถามว่าสามารถทำได้ไหมทำได้นะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องหาคนที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ หรือคนที่เก่งด้านนี้มาช่วยเหลือด้วย จะทำให้เรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะ งานด้านนี้นะคะ ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้ามีความคิดนะคะ ที่จะเริ่มลงทุนก็ควรเริ่มลงทุนตั้งแต่ต้นปีนะ จนไปถึงมิถุนายนแล้วนะคะ ค่อยหยุดการลงทุนนะคะ ในช่วงกรกฎาสิงหากันยาตุลานะคะ แล้วไปลงทุนเก็บเกี่ยวอีกรอบนึงในช่วงปลายปีนะคะ จะส่งผลดีมากที่สุด ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ในช่วงปี 2566 นะคะ ก็ยังเป็นปีที่ไม่ได้ง่ายนะ ยังเป็นปีที่ยังลำบากหรือยังต้องแก้ไขหรือต้องใช้ความอดทนอย่างมาก ยังไม่ใช่ปีที่สบายสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ แต่ว่าสามารถพลิกร้ายให้กลายเป็นดีได้ หรือสามารถนะคะที่จะผ่านปัญหาแล้วทำให้ตัวเองนะคะ รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมคน และก็นำในเรื่องของปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ กับตัวเองได้เป็นอย่างดีนะ ฉะนั้นมองว่าเป็นปีที่ เหนื่อย แต่สามารถที่จะมีช่องทางในเรื่องของการหาเงิน ก็ขอให้ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะกับคนที่เกิดราศีมังกร และก็ทุกๆท่านที่ได้รับชมรับฟังด้วย จะได้เอาไปปรับใช้นะคะ กับเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีจะพยายามนำเสนอให้มากที่สุดนะ แล้วก็สิ่งไหนถ้านำเสนอไปแล้วเกิดความผิดพลาดหรือบกพร่องก็ขออภัยมาณที่นี้ มองว่าในช่วงปีหน้าหรือปีต่อๆไปนะคะ ก็อยากให้อยู่เป็นกำลังใจกันแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีเงินทอง ร่ำรวย สมปรารถนาสุขภาพแข็งแรง ความรักหวานชื่นนะคะ วันนี้ขอให้นะคะ ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ